ครับ
มาถึงเส้นทางที่เป็นเส้นทางที่เป็นทั้งหลักและเป็นเส้นทางเลี่ยงในตัวนะครับก็คือ เอ็ม แปดสิบเอ็ด ที่มีการมีการพูดถึงแล้วนะครับก็คือเป็นมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรีอย่างที่บอกไว้ว่าคึกคักแน่นอนเพราะว่านอกจากจะไปทางฝั่งตะวันตกได้แล้วยังสามารถลงใต้ได้ด้วยนะครับนอกจากจะคึกคักแบบนี้แล้วนะครับสาเหตุสำคัญก็คือมีการเปิดให้ประชาชนใช้ฟรีในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ด้วยนะครับส่วนบรรยากาศจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามได้จากรายงานของคุณสุภาวดีเนียมทองครับ
เรามาติดตามการเดินทางของประชาชนในช่วงของเทศกาลปีใหม่นะคะ ซึ่งมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีนะคะ เป็นเส้นทางหนึ่งที่ประชาชนเลือกใช้ในการเดินทางมายังจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ มีทั้งเดินทางมาพักนะคะ และเดินทางแบบไปกลับค่ะ เพราะที่นี่นะคะลดระยะการเดินทางเหลือเพียง เก้าสิบหก กิโลเมตร ใช้ระยะเวลาเดินทางเพียง หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ซึ่งมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีนะคะ เปิดให้บริการฟรีตลอดสายช่วงของเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระยะทางในการเดินทางนะคะ จากบางใหญ่ถึงกาญจนบุรีรวม เก้าสิบหก กิโลเมตรค่ะ จะมีการจำกัดความเร็วอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ใช้เวลาวิ่งประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เปิดให้เฉพาะรถสี่ล้อเล็กเท่านั้นนะคะ ในการเดินทางขึ้นมอเตอร์เวย์ค่ะ โดยที่นี่นะคะจะมีเส้นทางบริการประชาชนค่ะ และมีจุดบริการประชาชน ที่นี่จะมีการบริการในเรื่องของการพักรถนะคะ การสอบถามเส้นทางการท่องเที่ยว รวมถึงมีการบริการห้องน้ำชั่วคราวด้วยค่ะ โดยที่นี่นะคะช่วงของเวลา เจ็ดโมงถึง แปดโมงของวันนี้ค่ะ มีรถนะคะ เดินทางเข้ามาในจังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คันค่ะ และในช่วงเวลา แปดโมงถึง เก้าโมงนะคะ มีรถเดินทางเข้ามา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก คันค่ะ โดยที่นี่จะมีการเก็บข้อมูลนะคะ รวบรวม รถในการเดินทางเข้าของแต่ละวันค่ะ ซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาเองนะคะ มีรถเดินทางเข้ามาถึงจังหวัดกาญจนบุรีถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด คันค่ะ เฉพาะขาเข้าเท่านั้นค่ะ คาดวันนี้นะคะ จะมีรถเดินทางเข้ามามากกว่าเมื่อวาน นอกจากจุดบริการประชาชนนะคะ ยังมีจุดคัดกรองนะคะ สี่จุดด้วยกันก็คือที่ท่าม่วง ท่ามะกา ตะคำเอนนะคะ แล้วก็เมืองค่ะ โดยจุดคัดกรองเหล่านี้นะคะ จะคัดกรองเฉพาะรถสี่ล้อเล็กเท่านั้นค่ะ
ตรงนี้เป็นจุดบริการระหว่างกลางทาง จากบางใหญ่สู่กาญจนบุรี จะมีบริการให้เข้าห้องน้ำนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีปั๊มน้ำมันนะคะ ก็รบกวนผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ เช็คสภาพของรถ ความพร้อมของรถ แล้วก็เรื่องน้ำมันนะคะ แล้วก็ความเร็วนะคะ ตอนนี้กำหนดความเร็วอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ เนื่องจากการสร้างทางหรือว่าการทำทางของเราเนี่ยยังยังไม่เรียบร้อยนะคะ ก็คือตอนนี้เปิดให้ใช้เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนเป็นนโยบายของกระทรวงคมนาคมค่ะ
สำหรับการสอบถามนักท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งเดินทางเข้ามาใช้บริการเส้นทางมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีนะคะ ประชาชนบอกว่าสะดวกในการเดินทางนะคะ และเจ้าหน้าที่ก็ให้บริการดีค่ะ มีการให้คำแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในการเดินทางไปนะคะ รวมถึงมีการดูแลเรื่องของน้ำดื่มห้องน้ำนะคะ ซึ่งสะดวกต่อประชาชนในการเดินทางเป็นอย่างมากค่ะ
สะดวกดีครับ สะดวกดีครับสะดวกดีมากฮะ มีจุดบริกงบริการนี่ดีมากเลย ทำบุญตามวัดด้วยจะท่องเที่ยวด้วย วันมันเป็นวันหยุดไง เป็นวันหยุดแล้วก็ชวนกันมาไปกลับอ่ะไม่ได้ค้างเนี่ย
อ่ะเดินทางมาจากนนทบุรีค่ะ แล้วก็ปลายทางกาญจนบุรีค่ะ เออจะไปสวนดอกไม้อะค่ะ ที่เป็นเมเปิลการ์เด้นสะดวกอยู่ค่ะ แต่ว่าอาจจะติดเรื่องห้องน้ำนิดนึงแต่เข้าใจว่าเพิ่งเปิดใหม่ใช่ไหมค่ะ แล้วก็มีเหมือนเจ้าหน้าที่จะแบบคอยประจำจุดระหว่างทางอะไรเงี้ยค่ะ เห็นเจ้าหน้าที่จอดค่ะ ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ค่ะ <laughs> เพราะว่าวันหยุดที่ทุกคนได้หยุดกันเนาะเจ้าหน้าที่ไม่ได้หยุดคอย support ค่ะ
สำหรับคนที่จะเดินทางใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีนะคะ ที่นี่ยังไม่มีจุดบริการน้ำมันค่ะ เพราะฉะนั้นต้องมีการตรวจเช็คน้ำมันให้พร้อมนะคะ ก่อนใช้เส้นทางค่ะ แต่หากมีปัญหาอะไรนะคะ สามารถใช้บริการที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ หนึ่งห้าแปดหก ค่ะ ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ที่นี่จะบริการเรื่องของรถเสียหรือน้ำมันหมดค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการและก็ดูแลประชาชนตลอดเส้นทางการใช้บริการค่ะ ซึ่งมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีนะคะ จะเปิดให้บริการเพียง แปด วันเท่านั้นค่ะ ก็คือวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แต่หลังจากนี้นะคะ ในช่วงของวันหยุดยังสามารถใช้บริการมอเตอร์เวย์ได้ฟรีค่ะ